กลายเป็นข่าวสะเทือนแวดวงสีกากีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสิบตำรวจเอกท่านหนึ่งเนี่ยออกมาแฉผ่านเพจดังบอกว่าถูกนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ บังคับให้เซ็นเป็นพยาน ให้ใส่ร้ายประชาชนคนหนึ่งว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของคดียาเสพติดค่ะ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก โพสต์ข้อความที่ได้รับมาโดยระบุว่าลบภาพเก่าเข้าถึงประชาชนด้วยใจ ตำรวจชั้นผู้น้อยถูกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ บีบบังคับให้ใส่ร้ายประชาชน สนับสนุนคนดีให้มีอำนาจ เพื่อมากำจัดคนไม่ดี องค์กรต้องตรวจสอบเรื่องนี้ และเปิดเผยข้อเท็จจริงแก่สาธารณชน ฝากเสียงเล็กๆของตำรวจชั้นผู้น้อยอย่างผม ฝากถึงสื่อที่สามารถให้ความเป็นธรรม ช่วยติดต่อมาทีครับ Inbox ข้อความส่วนตัว แฮชแท็ก โหนกระแส แฮชแท็ก ตำรวจภูธรสมุทรปราการ ผมสิบตำรวจเอก อักษรย่อ ทอสันฐาน ขอระบายความในใจ ผมได้ถูกนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ตำรวจภูธรจังหวัด ให้ผมใส่ร้ายประชาชน โดนบังคับเซ็นคำให้การโดยที่ผมไม่สมัครใจ และไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ไม่สามารถปรึกษาใครได้ โดยมีเนื้อหาเป็นคำให้การกล่าวถึงประชาชนว่า รู้จักประชาชนคนนี้ไหม และพยายามที่จะให้รู้จักประชาชนคนนี้ ในฐานะผู้ค้ายาเสพติด ซึ่งผมไม่สามารถระบุได้ว่าประชาชนหลายคนที่ถูกกล่าวถึงยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ก็จะพยายามเชื่อมโยงให้เกี่ยวพันกับประชาชนผู้ถูกกล่าวถึงให้ได้ ทั้งที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นความจริงหรือเรื่องจริง ที่ผมลงลายเซ็นไปให้ในสำนวนให้ถ้อยคำและพยาน ทั้งที่ผมไม่มีส่วนรู้เห็นและเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย พยายามให้ผมเป็นพยานว่ากล่าวถึงประชาชนผู้ถูกกล่าวถึงว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ใจจริงผมไม่อยากเซ็น แต่กลัวขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาไม่ได้ หากประชาชนที่ถูกกล่าวถึงไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ต้องมาเดือดร้อนกับสิ่งที่บังคับฝืนใจให้ผมเซ็น ผลสุดท้ายคนที่รับกรรม และโดนฟ้องคือตัวผมเองและครอบครัวผม ที่จะต้องมาเดือดร้อน และครอบครัวของประชาชนที่ถูกกล่าวหาที่ต้องมาเดือดร้อน ใครจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเครียดมากครับ ถูกนายบังคับ ให้เซ็นเป็นพยานใส่ร้ายประชาชนแบบนี้ ผมรับไม่ไหวจริงๆครับ ครอบครัวผมและผมขอออกมาต่อสู้เรื่องที่ถูกต้อง เราจะไม่รังแกประชาชน ผมเป็นตำรวจ แต่ที่นายให้ผมทำแบบนี้ มันไม่ใช่จรรยาบรรณตำรวจอย่างผม